อ็องตวน กรีซมันน์ วันนี้ผมเอาไปเล่นตาหนึ่งนะ ร่างที่แลกมา 5 ดาว สไตล์เป็น hole player นะ โอ้โห ตำแหน่งเล่นได้โคตรเยอะเลยนะครับเนี่ย กรีซมันน์ overrating แล้วก็ยังไม่ลงทีมก็ 66 นะ อันนี้อัพเป็น auto นะ ลงทีมก็ 99 ค่า stat ตามนี้นะ ball control ดีอยู่ low pass ดี finishing ดี แต่ว่าหมวกไม่ค่อยดี แล้วก็ speed 76 kicking power 76 balance stamina โอ้ ฟิตอยู่นะเนี่ย กรีซมันน์ มาแมนซิตี้กับแมนซิตี้ใช่ปะ มาโรดรี้ ลีลา นั่นไง เวลิล่า โอ้ย กดแล้วอนาล็อกไม่ไป งงใจจัง เนย์ม่าร์ เนย์ม่าร์ล็อกเข้ามา โอ้โห ติดบล็อกไป เฟลิกซ์ เฟลิกซ์จ่ายเข้ากลางมา กรีซมันน์ กรีซมันน์ เห็นแล้ว เอ็มบัปเป้ โอ้โห ล้ำ ล้ำได้ไง น่าจะล้ำนะ เท่าที่ผมมอง <laughs> ก็ล้ำนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันล้ำ ผมแทงเลย ไม่สนเลย รามอส ซาร่า โรดรี้ โรดรี้ ทางซาร่า เอ็มบัปเป้ บาสโตนี่ เคลียร์มา เอ็มบัปเป้เรา เอ็มบัปเป้ของเราบ้าง เอ็มบัปเป้ เอ็ม โอ้ย เยอะ เยอะ เยอะจัง เยอะจังพี่ เยอะจัง นี่สกินเนี่ย นั่นไง เสีย เสียแล้วลง เสียแล้วลง คิมมิช เอ้ย เฮ้ย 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 เหมือนเขาล็อกว่ะ ล็อกไปไหนอะน้อง เคซ่า เอ็มบัปเป้คืนไปเคซ่าแล้ว มองเห็นแล้วกรีซมันน์อยู่ไหน กรีซมันน์ โอ้ กรีซมันน์ไม่หมวกเลย ซาร่า ซาร่าแทงมา อัลฟองโซ เดวิส อัลฟองโซ เดวิส รามอส จับมาได้ ซาร่า ซาร่าลุกขึ้นเล่น ลุกขึ้นเล่น แทงมา เอ็มบัปเป้ เอ้ย นั่นไง เสียแล้ว บาสโตนี่ บาสโตนี่ สวย ตัว โอ้โห อัลฟองโซ อัลฟองโซ นี่ กูตัว แม่บารมีจริงๆครับท่าน โอ้ กูตัวเซฟเฉย คอร์เนอร์ฝั่งเขานะ เดี๋ยวเราสวนกลับไปเลย ลามอสเปิดเข้ากรีซมันน์ สกิเนีย สกิเนียมาแล้วมันเฟลิก เฟลิก เฟลิกมาแล้วจ้า เฟลิกมาแล้วจ้า นี่ไง เอ็มบัปเป้ ไหนไหนไหนอยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน นั่นไง เอ็มบัปเป้ เฟลิก เฟลิกมา เอ็มบัปเป้ คียาซ่า ยิง โอ้โห เป็นสกอร์ครับลูกนี้ บอกแล้ว คิกเคาน์เตอร์สวนกลับไป ได้ผลทุกรอบนะ คิกเคาน์เตอร์เนี่ย เอ็มบัปเป้เปิดมาเลวาน อ้าว จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว อัลวาเรส อัลวาเรสให้เอ็มบัปเป้ กรีซมันน์ กรีซมันน์ เฟลิกแทงมา อังฟองโซ เดวิด รอยึกยัก ยึกยัก โอ้โห เล่นรายการ ซาร่า ซาร่า จ่ายให้ลามอส ลามอส โอ้โห ลามอสรอดไป นะครับ เฟลิก เฟลิกแทงมา เอ็มบัปเป้ แล้วเคียซ่า โอ้โห ไม่ได้ แต่วิ่งมา ลูกนี้ก็ไม่ได้ เอาไปเคียซ่าเรา เฮ้ย แทงมาอย่างนี้ ชอบ ชอบ ไอ้น้อง เอ็งเหยากันวะเนี่ย ทำไมเอ็งแทงให้พี่ง่ายได้ขนาดนี้ โอ้โห เมอร์เลน่า <laughs> กดสูตรไม่ติด ตัดไป สกิเนีย เอาโซ่ เคลียร์ไป ครึ่งแรกเรานำ 1-0 ครึ่งหลังจะจัดให้ 3-0 นี่ ดีไหมเนี่ย จัดให้ 3-0 กรีซมันน์เล่นซ้ายนะ กลางเป็นนี่ สุภโชค แม่ไอ้หนุ่มคนนี้พลาดไม่ได้ เคียซ่า ตัวหลักของทีม ออกคือจบเลยไหมเนี่ย เคียซ่า ขาขวาสำคัญของทีมเลย เอ็มบัปเป้ โรดริโก้ โรดริโก้ อ้าว โรดี้ โรดริโก้ เฮอร์นันเดส เอ้า เฮ้ย เอ๊ะ เป้ยังไม่จับวะ แม่เป้น้อง ไอ้เฮ้ยเฮ้ย เดวิดเหมือนกันว่ะ อะไรน้อง นี่มาเล่นสูตรเล่นอะไร เคียซ่า เคียซ่าไม่ได้จ้า บาเรล่า เอ็มบัปเป้โอ้โหหลุดเดี่ยวมาขนาดนี้แต่น้ำใจงามครับกรีซมันน์ยิงที่โอ้โหยิงอะไรครับท่าน คือไม่จับหัวนะ แล้วเคียซ่าเคียซ่ามาแล้วจ้าเคียซ่ามาแล้วเอ็มบัปเป้ยิงไปลูกนี้ ไม่พลาดครับนั่น โอ้โหกรีซมันน์ นี่คลิปเองของเองเลยนะเนี่ย เองยิงอะไรครับนั่น เฮ้ยไม่ได้ไฮไลท์สวยๆแล้ว กรีซมันน์ร่างแรก เฮ้ย อย่าว่ากดออก โดน2-0กันออกเลยนะ เอานะถ้ากรีซมันน์สำหรับ ดราก้อนบอล5ดาวนะผมว่ามันก็ประสิทธิภาพได้เท่านี้นะผมกรีซมันน์ถ้า คนอื่นอาจจะเล่นเข้ามือก็ได้นะ แต่ผมก็เข้ามือเหมือนกัน ผม น่าจะเอาลงชุดสำรองนะไอ้พวกเนี้ย แต่ว่าถ้าตัวจริงก็จะให้พวกไอ้ อะไรวะพวกโรธามาเทโอสลงอะเนี่ยแหละ ไอ้ตัวไหนวะ เอาหาย นั่นนะครับผม นี่โรธามาเทอุส นี่ตัวจริงก็ได้ประมาณนี้นะน่าจะเป็นเบนเซม่านะ แต่ว่ากินมันว่าชุดสำรองก็โอเคงั้นนะ ว่าถ้าตัวไหนเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนลงได้ ถึงแม้มันจะยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ผมว่า ดีอย่างนั้นถ้าเปลี่ยน super sub